สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าผลไม้ที่เราคุ้นเคยมากๆ อย่างกล้วยเนี่ย จริง ๆ แล้วในเมืองไทยเรามีกี่ชนิดกันแน่
สวัสดีค่ะ
คำตอบอาจจะแบบเอ่อน่าทึ่งนิดนึงนะครับ เพราะมีบันทึกไว้ว่าเรามีกล้วยที่กินได้เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ไม่แปลกใจเลยที่สำนวนง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากจะติดปากคนไทยมานาน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องความง่ายครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องกล้วยกันให้มากกว่านั้น
ค่ะ
ตั้งแต่พันธุ์ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ไปจนถึงพันธุ์ที่แบบหายากมากๆ สรรพคุณทางยา ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์ยังไง การปลูก การจำแนกทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจด้วย
อืม ข้อมูลวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทความวิชาการ รายงานวิจัย แล้วก็องค์ความรู้พื้นบ้าน เป้าหมายเราก็คือ อยากจะทำความเข้าใจความสำคัญของกล้วยในมิติที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่าแค่ผลไม้ธรรมดานะคะ
ใช่เลยค่ะ คือกล้วยนี่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยเรามานานจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เกิดจนโตเลยก็ว่าได้ มีการเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนน้ำนมของแม่ธรณีเลยนะครับ น้ำนมของแม่ธรณี
ใช่ค่ะ สะท้อนความสำคัญในฐานะที่เป็นทั้งอาหารหลัก อาหารเสริม แม้แต่ในทางพุทธศาสนาเอง พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้พระภิกษุฉันน้ำปานะที่คั้นจากผลกล้วยได้เลยนะคะ
อ๋อครับ แสดงว่ามีประโยชน์จริง
ใช่ค่ะ ก็แสดงว่าคุณประโยชน์ของกล้วยเนี่ยเป็นที่ยอมรับมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ๆ น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความหลากหลายก่อนเลย ที่ว่ามีตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าชนิดเนี่ย แต่ที่คนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกันจริง ๆ ก็คงหนีไม่พ้น กล้วยน้ำว้า
อืม กล้วยน้ำว้า
กล้วยไข่ โดยเฉพาะที่กำแพงเพชรนี่ทานคู่กระยาสารทอร่อยมาก
ใช่เลยค่ะ ของขึ้นชื่อ
แล้วก็กล้วยหอม โดยเฉพาะกล้วยหอมทองที่เราส่งออกสร้างรายได้ให้ประเทศเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ ถ้าจะแบ่งแบบง่ายๆก่อนนะคะ ตามการบริโภคเนี่ย ก็จะมีกลุ่มกล้วยกินสด
ครับ
พวกนี้พอสุกแล้วเนื้อจะนิ่มรสหวาน อย่างกล้วยไข่ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อือฮึ
กับอีกกลุ่มคือกล้วยที่ต้องทำให้สุกก่อน
อ๋อ กินดิบไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนดิบเนี่ยแป้งมันจะเยอะมาก เนื้อแข็ง แล้วพอสุกแล้วบางทีก็ยังไม่หวานจัด หรืออาจจะมีรสฝาดปนอยู่บ้าง ก็เลยต้องเอาไปต้ม ปิ้ง ย่างเผา หรือเชื่อมก่อน อย่างพวกกล้วยหักมุกกล้วยกล้ายแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์ล่ะครับ เห็นว่ามันมีเรื่องเอ่อจีโนมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทำให้กล้วยแต่ละชนิดมันต่างกันไป
ใช่ค่ะ เรื่องจีโนมนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ กล้วยที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมีบรรพบุรุษหลักแค่สองชนิดเท่านั้นเอง
แค่ สอง ชนิดเองเหรอครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คือกล้วยป่า นักวิทยาศาสตร์เขาจะให้สัญลักษณ์จีโนมเป็น A
A
ค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของกลุ่ม A เนี่ย คือให้รสหวานเมื่อสุก กับอีกชนิดคือกล้วยตานี จีโนมจะเป็น B
B
กลุ่ม B นี้จะเด่นเรื่องปริมาณแป้ง ทีนี้พอมันเกิดการผสมข้ามพันธุ์กันไปมา ไม่ว่าจะตามธรรมชาติ หรือว่ามนุษย์เราไปผสมให้มัน ก็เลยเกิดเป็นกล้วยลูกผสมที่มีสัดส่วนจีโนม A กับ B ต่างกันไปค่ะ ก็เลยทำให้มีลักษณะเฉพาะตัวแตกต่างกันเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ พอจะยกตัวอย่างกลุ่มหลักๆ ที่เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่า ไอ้เจ้า A กับ B ที่มันต่างกันเนี่ย มันส่งผลออกมาเป็นลักษณะกล้วยยังไงบ้าง
ได้ค่ะ อย่างเช่นกลุ่ม Triple A นะคะ อันนี้คือมีแต่จีโนม A จากกล้วยป่าถึง สาม ชุดเลย
A ล้วน
ใช่ค่ะ A ล้วนๆ พวกนี้มักจะผลใหญ่ ไม่ค่อยมีเมล็ดหรือไม่มีเลย แล้วก็รสหวานเด่น อย่างกล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวที่เรานิยมกินสดกันนี่แหละค่ะ
ๆ ครับ
แต่ถ้าเป็นกลุ่ม Triple B อันนี้มีจีโนม B จากกล้วยตานีตั้งสองส่วนน่ะ
B เยอะกว่า
ใช่ค่ะ B เยอะกว่า ก็จะเห็นชัดเลยว่ามีแป้งเยอะกว่า ผลดิบส่วนใหญ่ก็จะฝาด ต้องเอาไปทำให้สุกก่อนกิน เช่น กล้วยน้ำว้า กล้วยหักมุก หรือแม้แต่กล้วยตีบที่เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกัน กลุ่มนี้แหละค่ะที่มักจะมีสรรพคุณทางยาน่าสนใจ เพราะอิทธิพลจากจีโนม B นี่เอง
โอ้โห น่าสนใจมาก
ค่ะ นอกจากนี้ก็มีกลุ่มอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นลูกผสมในสัดส่วนต่างๆกันไป เช่น เอ เอ บี หรือบางทีมีโครโมโซมตั้ง สี่ ชุดน่ะ อย่าง เอ บี บี หรือ เอ บี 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 พวกนี้ก็มักจะให้ผลใหญ่เป็นพิเศษค่ะ
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าการจะจำแนกว่ากล้วยชนิดนี้อยู่กลุ่มไหนเนี่ย ก็ต้องดูรายละเอียดลึกลงไปอีกสินะครับ
ถูกต้องค่ะ คือมีนักวิทยาศาสตร์ชื่อซิมมอนส์กับเชพเพิร์ดนะคะ เขาเคยเสนอเกณฑ์การดูจากลักษณะภายนอก หรือที่เรียกว่าสันฐานวิทยาประมาณ สิบห้า อย่างเลยนะคะ
สิบห้า อย่าง
ใช่ค่ะ เช่น สี หรือลักษณะของกาบใบ รองกาบใบเป็นยังไง การช่อดอก หรือแม้แต่ลักษณะการม้วนของปลี ลักษณะดอก พวกนี้ก็จะช่วยในการจำแนกกลุ่มจีนกเบื้องต้นได้ แต่ก็แน่นอนว่าต้องอาศัยความชำนาญพอสมควรเหมือนกันค่ะ
ชัดเจนเรื่องความหลากหลายพื้นฐานแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะขอเจาะไปที่กล้วยที่น่าสนใจเป็นพิเศษ อย่างกล้วยตีบที่เมื่อกี้พูดถึงนิดหนึ่งครับ ได้ยินมาว่าสำคัญมากๆเลยในวงการแพทย์แผนไทย
ใช่เลยค่ะ กล้วยตีบกลุ่ม เอ บี บี นี่ถือเป็นเอ่อราชาแห่งกล้วยยาเลยก็ว่าได้นะคะ
ราชาเลยแหละครับ
ค่ะ ที่มันพิเศษก็เพราะว่ามีจีโนม B จากกล้วยตานีถึง สอง ส่วนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ทำให้มีแป้งเยอะเปลือกหนา แล้วคนโบราณก็เชื่อกันว่ามีสารสำคัญที่มีสรรพคุณทางยาสูงกว่ากล้วยที่เรากินสดๆกันทั่วๆไปนะคะ
อือหือ
ถึงแม้ปัจจุบันจะหายากขึ้น แต่ก็ยังพอมีปลูกกันอยู่ในภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้ ซึ่งจริงๆก็มีหลายพันธุ์ย่อยอีกนะคะ ไม่ใช่มีแค่ตีบเดียว
ครับ แล้วภูมิปัญญาดั้งเดิมล่ะครับ เขาใช้ประโยชน์จากกล้วยตีบกันยังไงบ้างทำเรื่องอาหารเรื่องยา
ถ้าในด้านอาหารนะคะ ที่เด่นๆเลยก็คือแกงกล้วยตีบดิบของทางอีสาน
แกงกล้วยดิบ
ใช่ค่ะ แกงกล้วยดิบเลย ถือเป็นเมนูบำรุงกำลังชั้นดีของเขาเลยนะคะ เขาจะใช้ผลดิบๆเนี่ยแหละค่ะ มาฝานเปลือกออกบางๆก่อน แล้วก็แช่น้ำเกลือนิดหน่อยให้มันหายฝาด หายยางดำ แล้วก็เอามาสับๆๆหั่นเป็นชิ้นพอคำ เอาไปแกงป่าใส่ไก่บ้าน หรือแกงกะทิก็ได้ค่ะ
อืม ฟังดูแปลกดี
ค่ะ ความฉลาดของภูมิปัญญาก็คือว่า ถึงแม้กล้วยตีบดิบเนี่ยแป้งมันจะเยอะใช่ไหมคะ แต่พอเอาไปแกงกับเครื่องแกงสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างพริก กระเทียมข่าตะไคร้เนี่ย มันจะช่วยย่อยแล้วก็ช่วยปรับสมดุลกันทำให้กินแล้วอิ่มท้องแต่ว่าไม่แน่นท้องไม่อืดท้องอะค่ะ
อ๋อ มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนผลสุกเนี่ยเขาก็บดให้เด็กเล็ก ๆ กินได้นะคะ เนื้อจะเนียนละเอียดแล้วก็มีรสหวานเย็นกว่ากล้วยน้ำว้าด้วยอะค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ แล้วด้านยาที่ว่าเป็นถึงราชาแห่งกล้วยยานี่ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
โอ้ อันนี้เยอะมากค่ะ แล้วก็น่าทึ่งจริง ๆ ที่คนโบราณเขาสังเกต แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ ขนาดนี้นะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยคือสำหรับการอยู่ไฟหลังคลอด
อ๋อ ที่คุณแม่หลังคลอดต้องอยู่ไฟ
ใช่ค่ะ ใบตองกล้วยตีบแห้งเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยในน้ำต้มอาบ ทั้งสำหรับคุณแม่แล้วก็ลูกอ่อนเลยนะคะ เขาเชื่อว่าช่วยเรื่องผิวพรรณแก้ผื่นคัน บางตำรับนี่ถึงกับมีกลิ่นหอมคล้ายๆการปูน จนมีบันทึกเก่าแก่เรียกกล้วยตีว่ากล้วยการปูนเลยทีเดียว ค่ะ หรือจะเอาใบสดมาโขลกทำเป็นลูกประคบ ก็ช่วยแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ
ครับผม
ส่วนในตำรับยาพื้นบ้าน อันนี้ก็ใช้รักษาตั้งแต่โรคเล็กๆ น้อยๆ อย่างร้อนใน แผลในปากก็ใช้น้ำต้มใบตองนี่แหละค่ะ อมกลั้วคอ
อ๋อ
ไปจนถึงอาการที่ซับซ้อนขึ้นอย่างริดสีดวงจมูก อันนี้เขาใช้ใบตองแห้งมวนสูบเลยนะคะ
สูบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือปวดหัวข้างเดียวก็ใช้เหง้ามาประคบ แก้ท้องเสีย แก้บิด ก็ใช้ผลดิบแห้ง หรือแม้กระทั่งเป็นยาบำรุงกำลังสำหรับผู้ชาย อันนี้ใช้ผลสุกใส่ในข้าวต้มมัดค่ะ
โอ้โห ครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในตำรายาหลวงเองเนี่ยกล้วยตีบก็ไปปรากฏอยู่ในคัมภีร์สำคัญสำคัญหลายเล่มเลย อย่างตำราพระโอสถพระนารายณ์ก็ใช้น้ำคั้นจากใบเป็นน้ำกระสายา แก้พวกอาการธาตุน้ำผิดปกติ หรือท้องเสียนั่นเอง
ครับ
หรือในคัมภีร์เกี่ยวกับโรคบิด ก็ใช้ทั้งผลทั้งรากเป็นส่วนประกอบในตำรับยาแก้บิดมูกเลือดเลยค่ะ อันนี้ก็สะท้อนว่าสรรพคุณเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์แผนไทยมานานมากแล้วจริง ๆ
ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ครับ แสดงว่ากล้วยตีบมีศักยภาพที่น่าสนใจมาก ๆ นอกจากกล้วยตีบแล้ว มีกล้วยพันธุ์พื้นบ้านอื่น ๆ ที่น่าสนใจ แต่ว่าเริ่มหายากแล้วบ้างไหมครับ
มีอีกหลายชนิดเลยค่ะที่น่าเสียดาย อย่างเช่น กล้วยน้ำไทย จีโนมเป็น เอ เอ บี นะคะ
กล้วยน้ำไทย
ค่ะ อันนี้เชื่อกันว่าเก่าแก่กว่ากล้วยน้ำว้าที่เราคุ้นเคยกันเสียอีกนะคะ รูปทรงมันจะอยู่กึ่งอึ่งระหว่างกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า รสชาติก็จะไม่หวานจัด มีฝาดปนนิดๆ แต่ว่าใยอาหารสูงมาก ตำรายาไทยบางเล่มบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะคะ
อายุวัฒนะเลย
ใช่ค่ะ แถมเคยใช้ในพิธีบวงสรวงสำคัญสำคัญในราชสำนักด้วย แต่ปัจจุบันนี้หาทานยากมากๆแล้วค่ะ ส่วนใหญ่จะปลูกไว้กินกันเองมากกว่า
ครับผม แล้วพวกกล้วยสีแปลกๆ อย่างกล้วยนาคล่ะครับ ที่สีแดงๆ ม่วงๆ
กล้วยหนาก เอ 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 ก็เป็นพันธุ์โบราณที่น่าสนใจค่ะ ผลจะคล้ายๆกล้วยไข่ แต่ว่าใหญ่กว่า ผิวสีแดงอมม่วง สวยงามเลยค่ะ นิยมกินสด แล้วก็ใช้ในงานมงคลต่างๆด้วย บางข้อมูลก็บอกว่าด้วยสีของมันเนี่ยทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ ส่วนกล้วยหักมุก อันนี้ผมยังพอเห็นตามตลาดอยู่บ้างนะครับ ที่เขาเอามาปิ้งขายกัน
ใช่ค่ะ กล้วยหักมุกเนี่ยยังพอหาได้ แต่ก็น้อยลงไปเยอะเหมือนกัน วิธีที่นิยมที่สุดก็คือเอามาปิ้งทั้งเปลือกจนดำๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ต้องปิ้งให้ดำ
แต่ต้องกรีดเปลือกก่อนนะคะ เนื้อข้างในมันถึงจะฟูสวยสีเหลืองน่ากิน อันนี้ก็นับเป็นยาอายุวัฒนะ แล้วก็เป็นยาระบายที่ดีชนิดหนึ่งเหมือนกัน มีความเชื่อแล้วก็งานวิจัยบางชิ้นก็เชื่อมโยงกับการบำรุงไตด้วยนะคะ
ๆ ครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีกล้วยหอมพันธุ์ไทยแท้ๆของเราด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างกล้วยหอมจันทร์หรือกล้วยหอมเขียวที่พอสุกแล้วเปลือกก็ยังเขียวๆอยู่นะคะ
อ๋อ เขียวแต่สุกแล้ว
ใช่ค่ะ พวกนี้รสชาติดีนะคะ หอมหวานกว่ากล้วยหอมทองที่เราส่งออกกันด้วยซ้ำ แต่ว่าหาทานยากเพราะว่ากล้วยหอมทองที่เราปลูกเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพันธุ์ Gros Michel ที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งมันจะทนทานกว่า ขนส่งง่ายกว่า แต่เรื่องรสชาติก็อาจจะไม่จัดจ้านเท่าพันธุ์ดั้งเดิมของเราค่ะ
ครับผม
อ๋อ ยังมีกล้วยเทพนม เอ บี บี อีกชนิดนะคะ ที่ชื่อกับรูปลักษณ์น่าสนใจมาก อันนี้มาจากฟิลิปปินส์ค่ะ
เทพนม
ใช่ค่ะ เครือเขาจะเรียงซ้อนกันแน่นเหมือนมือพนมเลย ผลสีน้ำตาลแดงๆ รสหวานหอม แต่ว่าการให้ผลมันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ คนก็เลยนิยมปลูกเป็นไม้มงคล ไม้ประดับมากกว่าจะเป็นกล้วยกินผลจริงจังค่ะ
ครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบรรพบุรุษของกล้วยทั้งหลาย ก็คือกล้วยป่านั่นเอง
กล้วยป่าหรือ Musa acuminata เอ เอ นี่คือต้นกำเนิดของกล้วยกลุ่ม A ทั้งหมดเลยค่ะ ถึงแม้จะมีเมล็ดเยอะ เนื้อน้อย แต่ว่ามีความสำคัญในเชิงนิเวศมากๆเลยนะคะ
สำคัญยังไงครับ
การมีอยู่ของกล้วยป่าเนี่ยเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำได้เลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้ดินได้ดีมาก แล้วทุกส่วนของมันก็ยังใช้ประโยชน์ได้ตามวิถีชาวบ้านอยู่ค่ะ ทั้งหยวกทั้งปลีเอามาทำอาหารได้หมด
ฟังดูแล้วการอนุรักษ์กล้วยพันธุ์พื้นบ้านเหล่านี้ไว้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเป็นการรักษาภูมิปัญญา วัฒนธรรม และก็ความหลากหลายทางพันธุกรรมที่สำคัญมากๆเลย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ กล้วยแต่ละชนิดมีเรื่องราวมีคุณค่าในตัวเอง การที่พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งจะหายไปเนี่ย ก็เหมือนเราสูญเสียมรดกส่วนหนึ่งไปอย่างน่าเสียดายมากๆค่ะ
ครับผม จากเรื่องการอนุรักษ์มาสู่เรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ การเพาะปลูกเพื่อการค้าโดยเฉพาะกล้วยหอมทอง ที่ตอนนี้ถือเป็นดาวเด่นในการส่งออกของเราเลย มีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างครับช่วงนี้
กล้วยหอมทองที่ไทยเราปลูกส่งออกหลักๆ เลยนะคะ คือพันธุ์ Gros Michel ซึ่งจริงๆ แล้วมันคนละพันธุ์กับ Cavendish หรือกล้วยหอมเขียวที่ครองตลาดโลกอยู่ส่วนใหญ่นะคะ
อ้าวเหรอครับ ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของเรานะคะ จุดด้อยก็คือ Cavendish เนี่ยผลผลิตต่อไร่อาจจะสูงกว่า ต้นทุนการผลิตอาจจะต่ำกว่า แต่จุดเด่นมากๆของเราก็คือ กล้วยหอมทอง Gros Michel เนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ ซึ่งมันถูกใจผู้บริโภคในตลาดเฉพาะกลุ่ม อย่างเช่นตลาดญี่ปุ่น
ตลาดญี่ปุ่นนี่น่าสนใจนะครับ ได้ยินว่าบริโภคกล้วยเยอะมาก แต่ผลิตเองได้น้อย แถมเรายังมีข้อตกลง เจ ที พี เอ ที่ให้สิทธิพิเศษทางภาษีนำเข้าด้วย แต่ดูเหมือนว่าเราจะยังใช้โควต้าได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เลย
ใช่ค่ะ ยังมีโอกาสอีกมากเลยค่ะ แต่ความท้าทายหลักๆ ก็คือ การผลิตให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานที่ญี่ปุ่นเขาต้องการอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การควบคุมต้นทุนการผลิต ให้เราสามารถแข่งขันกับประเทศอื่น ๆ ได้
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมีโมเดลที่น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้น คือการทำเกษตรพันธสัญญาหรือที่เรียกว่า มีตลาดก่อนแล้วค่อยผลิตนะคะ
อ๋อ คือรู้ก่อนว่าจะขายใคร
ใช่ค่ะ อย่างที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา มีการร่วมมือกันระหว่างเกษตรกรกับบริษัทเอกชนของญี่ปุ่นเลย ทำสัญญาซื้อขายกันล่วงหน้า กำหนดราคา กำหนดมาตรฐานชัดเจนไปเลย
โมเดลนี้ได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ประสบความสำเร็จดีมากเลยค่ะ เกษตรกรก็มีรายได้ที่แน่นอน แล้วก็ค่อนข้างสูงกว่าการปลูกพืชไร่แบบเดิมๆ อย่างมันสำปะหลังหรืออ้อยอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
ในขณะที่ผู้ซื้อเองก็ได้สินค้าคุณภาพตรงตามที่ต้องการ เป็นสถานการณ์ที่วินวินทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ เกิดจากการวางแผนแล้วก็การจัดการที่ดี
แล้วกระบวนการปลูกเพื่อให้ได้คุณภาพส่งออกเนี่ยครับ มีหัวใจสำคัญตรงไหนบ้างครับ คงไม่ใช่แค่ปลูกแล้วรอเก็บเกี่ยวธรรมดาธรรมดาแน่
แน่นอนค่ะ ต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะมาก ตั้งแต่การเลือกพื้นที่เลยนะคะ ต้องเหมาะสมมีน้ำเพียงพอ ไม่เสี่ยงน้ำท่วมขัง ควรจะเป็นแปลงใหญ่ ๆ ที่อยู่ใกล้ ๆ กัน เพื่อประสิทธิภาพในการจัดการแล้วก็ลดต้นทุนโลจิสติกส์ด้วยค่ะ
ๆ ครับ
การดูแลก็ต้องพิถีพิถันมาก อย่างการจัดการหน่อกล้วยให้มันมีผลผลิตออกมาต่อเนื่อง การตัดแต่งใบให้เหลือใบที่เหมาะสม พอที่จะเลี้ยงผล ไม่มากไม่น้อยเกินไป การตัดปลีในเวลาที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้มันแย่งอาหารจากหวีอื่นๆ
อ๋อต้องตัดปลีทิ้งด้วย
ใช่ค่ะ พอหวีสุดท้ายหรือที่เรียกว่าหวีตีนเต่ามันโผล่ออกมาแล้ว ก็ต้องตัดปลีทิ้งไปเลย เพื่อให้ผลในหวีอื่น ๆ มันโตเต็มที่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือการห่อเครือค่ะ
ห่อด้วยถุงสีฟ้าๆที่เราเห็นกัน
ใช่ค่ะ ห่อด้วยถุงพลาสติกสีฟ้า หรืออาจจะเป็นวัสดุอื่นก็ได้เพื่อปกป้องผิวผลกล้วยให้สวยงาม ไม่มีตำหนิจากแมลง จากโรค หรือจากการเสียดสีกันเองค่ะ
ครับผม แล้วตอนเก็บเกี่ยวล่ะครับ ต้องดูอะไรเป็นพิเศษไหม
จุดสำคัญที่สุดคือการกำหนดความแก่ที่เหมาะสมค่ะสำหรับการส่งออกเนี่ยเขาจะเก็บตอนที่ผลยังเขียวจะจัด แล้วก็มีเหลี่ยมชัดเจนอยู่ หรือประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความแก่เต็มที่
เก็บเขียวๆเลย
ใช่ค่ะ เก็บเขียวๆเลย ทางเทคนิคเขาอาจจะเรียกว่าช่วง Life สามส่วนสี่ถึง Life Full สี่นะคะ หรืออาจจะนับอายุหลังจากตัดปลีก็ได้ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วัน ถ้าเราปล่อยให้มันแก่เกินไป คุณภาพแล้วก็อายุการเก็บรักษามันจะไม่ดีค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนขนาดและน้ำหนักก็ต้องได้ตามเกณฑ์ที่ตลาดปลายทางเขากำหนดด้วยค่ะ
พอเก็บเกี่ยวมาแล้วขั้นตอนกว่าจะลงกล่องส่งไปญี่ปุ่นนี่ คงละเอียดไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องจัดการอย่างรวดเร็วแล้วก็นุ่มนวลที่สุดเลย การทำความสะอาดก็ต้องล้างยาง ล้างสิ่งสกปรกออกให้หมด ในอ่างน้ำหลาย ๆ บ่อที่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย ๆ สม่ำเสมอค่ะ
ครับ
เป่าให้แห้งสนิท ห้ามมีหยดน้ำติดอยู่เลย ตรวจหาแมลงอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม ทุกหวีติดสติกเกอร์เพื่อให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งผลิตได้ แล้วก็บรรจุลงกล่องที่ต้องแข็งแรง มีการใช้วัสดุรอง แล้วก็คั่นระหว่างหวีอย่างดีเพื่อป้องกันการชำระหว่างการขนส่งทางไกลค่ะ ทุกขั้นตอนคือเน้นการรักษาคุณภาพผิวเป็นหลักเลยค่ะ
แล้วมีการบ่มก่อนส่งออกไหมครับ หรือว่าส่งไปเขียวๆแบบนั้นเลย
สำหรับตลาดที่อยู่ไกลอย่างญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เราจะส่งไปแบบเขียวๆเลยค่ะ แล้วค่อยไปทำการบ่มที่ประเทศปลายทาง
อ๋อไปบ่มที่นู่น
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตลาดในประเทศหรือว่าส่งออกไปประเทศใกล้ๆเนี่ย ก็อาจจะมีการบ่มด้วยก๊าซเอทิลีน หรือจุ่มสารละลายเอทีฟอน เพื่อควบคุมให้กล้วยมันเหลืองพร้อมขายเมื่อไปถึงมือผู้บริโภคค่ะ
สรุปแล้วความสำเร็จของการส่งออกกล้วยหอมทองของเรานี่ มาจากการเน้นคุณภาพมาก ๆ การมีตลาดรองรับที่แน่นอนผ่านระบบสัญญา และก็การสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเลย ทั้งภาครัฐ เอกชน และก็สถาบันวิจัยต่าง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็จริงๆ ยังมีโอกาสที่จะต่อยอดไปยังกล้วยชนิดอื่น ๆ ได้อีกนะคะ อย่างกล้วยหอมเขียวหรือแคเวนดิชที่ตลาดโลกคุ้นเคยมากกว่า หรือแม้แต่กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าที่ตอนนี้ทางญี่ปุ่นก็เริ่มให้ความสนใจแล้วเหมือนกัน
ๆ ครับ
อาจจะต้องมีการวางตำแหน่งทางการตลาดให้ชัดเจนขึ้น เช่น หอมทองเราจับตลาดพรีเมียมไปเลย ส่วนหอมเขียวก็จับตลาดทั่วไป แล้วก็ต้องพัฒนาเรื่องการผลิตการจัดการให้ได้มาตรฐานสากลอย่างต่อเนื่องค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนมุมมองไปที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่บ้างครับ การใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าชีวโมเลกุล มาศึกษาเรื่องกล้วยเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นบ้างครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ทางพันธุกรรม ระหว่างกล้วยชนิดต่างๆนะคะ เรามีเทคนิคอย่างลายพิมพ์ ไอ เอส เอส อาร์ หรือ ไอ เอส เอส อาร์ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการทำลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ ให้กับกล้วยแต่ละชนิดนะคะ
ลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ
ใช่ค่ะ ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่ากล้วยชนิดไหนเป็นญาติใกล้ชิดกับชนิดไหน มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาใช้เทคนิค ไอ เอส เอส อาร์ นี้ศึกษากล้วย สิบห้า ชนิด แล้วก็พบข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างเลย
เขาค้นพบอะไรบ้างครับจากลายนิ้วมือ ดี เอ็น เอ เหล่านี้
อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นการยืนยันข้อมูลที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นค่ะ ว่ากล้วยในบ้านเราเนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมากๆจริง ๆ ซึ่งอันนี้ถือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับการอนุรักษ์แล้วก็การปรับปรุงพันธุ์ในอนาคต
ครับ
อย่างที่สองคือมันช่วยในการจัดกลุ่มกล้วยตามความสัมพันธ์ทางพันธุกรรมได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ อย่างเช่น เขาพบว่ากล้วยหอมพันธุ์ต้นเตี้ย สอง ชนิด คือ แกรเนน เอ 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 กับมาฮอย เอ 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 เนี่ยมีความใกล้ชิดกันทางพันธุกรรมมากที่สุดเลย
อ๋อ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับลักษณะภายนอกที่เราเห็น คือมันเป็นกล้วยหอมต้นเตี้ยเหมือนกัน ซึ่งลักษณะต้นเตี้ยเนี่ยควบคุมโดยยีนที่อยู่ในจีโนม A เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ในทางตรงกันข้ามกล้วยมาฮอย Triple A เนี่ยกลับมีความห่างทางพันธุกรรมจากกล้วยน้ำว้าดำ เอ บี บี ค่อนข้างมากเลยทีเดียว
มีการจัดกลุ่มไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ จากผลวิเคราะห์นี้
มีกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือผลวิเคราะห์ทาง ดี เอ็น เอ เนี่ยยืนยันความสัมพันธ์อย่างชัดเจนเลยว่า กล้วยน้ำว้าดำ เอ บี บี ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับกล้วยตานีดำ บี บี
น้ำว้าดำกับตานีดำ
ใช่ค่ะ ซึ่งนักวิจัยเขาก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับลักษณะลำต้นเทียม หรือลำต้นที่เราเห็นเหนือดินนะคะ ที่มันมีปื้นสีดำๆคล้ายๆกัน ซึ่งลักษณะนี้ก็เป็นอิทธิพลที่ได้รับมาจากจีโนม B ของกล้วยตานีนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แสดงว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่ช่วยจำแนกชนิดกล้วยให้แม่นยำขึ้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงที่มาที่ไปของลักษณะต่างๆ ของมัน แล้วก็อาจจะช่วยในการวางแผนเรื่องการอนุรักษ์ หรือการปรับปรุงพันธุ์ในอนาคตได้ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ในการไขความลับที่ซ่อนอยู่ในสายเลือด หรือใน ดี เอ็น เอ ของกล้วยแต่ละพันธุ์เลยค่ะ
เอาละครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยบอกอะไรเราบ้าง คือเราได้เจาะลึกโลกของกล้วยในหลากหลายมิติมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ความหลากหลายทางสายพันธุ์ที่มันน่าทึ่งจริง ๆ
ค่ะ
ภูมิปัญญาการใช้ประโยชน์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะกล้วยตีบที่เป็นเหมือนกล้วยยาที่อาจจะถูกลืมไปบ้างแล้ว
อืม
ศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ดูสดใส จากโมเดลการส่งออกกล้วยหอมทอง ไปจนถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่ช่วยให้เราเข้าใจมรดกทางพันธุกรรมนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
สิ่งที่น่าทึ่งก็คือว่า ผลไม้ที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ แล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราสุดๆ อย่างกล้วยเนี่ยนะคะ กลับมีความซับซ้อน มีเรื่องราว แล้วก็มีคุณค่าซ่อนอยู่มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเชิงวัฒนธรรม เศรษฐกิจหรือว่าวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับหลาย ๆ ท่าน หรืออาจจะกระตุ้นให้ลองไปเสาะหา หรืออาจจะลองปลูกกล้วยพันธุ์พื้นบ้านที่หาทานยากๆดูบ้างก็ได้นะคะ
ครับผมก่อนจะจากกันผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักนิดนึงครับ ในขณะที่เรากำลังมุ่งเน้นพัฒนาการผลิตกล้วยเชิงพาณิชย์เพียงไม่กี่ชนิด อย่างเช่น กล้วยหอมทอง เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดขนาดใหญ่เนี่ย มันกำลังทำให้เรามองข้าม หรือเอ่ออาจจะกำลังทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมอันเป็นมรดกล้ำค่าของเรา รวมถึงภูมิปัญญาต่างๆ ที่ผูกพันอยู่กับกล้วยพันธุ์พื้นบ้านหายาก อย่างกล้วยน้ำไทย กล้วยหนาก หรือแม้แต่กล้วยตีบที่เราคุยกันเยอะแยะในวันนี้กำลังค่อยๆ เลือนหายไปจากสังคมไทย โดยที่เราอาจจะไม่ทันรู้ตัวหรือเปล่าครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
นี่เป็นคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับมาขบคิดกันอย่างจริงจังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ